มาแล้ว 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 อีกรอบหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนจะค่ำจะมืด มื้อนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วพี่น้องครับ สำหรับถ่ายคลิปอยู่ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาอยู่สำนักงานพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีที่เคารพรักสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด JO1 Official ครับพี่น้องครับผม พบกันวันนี้วันพุธที่ 7 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาครึ่งครับพี่น้อง 6 โมงครึ่ง 6 โมงแลงนะพี่น้องเด้อ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้ทราบได้ชมคือเก่า เมื่อกี้นี่ก็พาคุณนายแม่ไปเบิ่งหม่องสร้างอาคารครับ เห็นป๋าอำนาจว่าเคิ่งแสนครับ แต่ว่าของเฮาก็ประมาณ 350,000 ครับ มันอะไรเป็นสีงามสำคัญ ของป๋าอำนาจ 20 ต้น ของเฮาน่ะ 12 ต้น แต่ว่าคันสมมุติว่าขุดอีหลีก็สิส่ำกันล่ะ แต่ว่าของเฮาเนี่ยมันสิเว้นวางกลางไว้นะ บ่ใส่เสา เพราะว่าเอาไว้ให้คนซ้อมคนเต้น ของป๋าอำนาจสิเป็นเสาเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปตรงนั้นแล้วครับ บัดนี้ก็คุณนายแม่ก็ว่า ให้พาป๋าอำนาจออกมาเบิ่งทางพี้แหน่ มาเบิ่งแยงนำมันน้องชายแหน่ครับ เป็นจั่งใดจั่งใดครับ นี่ก็เลยพากันออกมา ก็เลยลุงตู่ก็เลย โอ้ย ได้โอกาสถ่ายคลิป ก่อนสิพาคุณนายแม่มานะครับ ลุงตู่กับผู้ใดครับผู้ ไปหาถ้วยชามครับ ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ ลืมเฮ็ดครับพี่น้องครับ <laughs> ถ้วยชามที่เอาไปส่งอยู่กองถ่ายนะครับพี่น้อง นำหาบ่เห็นสามรอบสามหม่องสี่หม่องก็บ่เห็นครับ บาดสิเห็นไปเห็นนำมันยายกุ้งเอาไปไว้อยู่อันหม่องพักเจ้าของครับ มันก็เลยหาบ่เห็นนะครับพี่น้อง ไปพุ้นก็ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปหนึ่งครับ ไปถ่ายคลิปพบปะกับ JO1 Official ครับ โอ้ หลายคนจะได้มาครับ มาถ่ายคลิป มาถามเรื่อง YouTube กับหนุ่มโจครับ มาถ่ายซีรีส์นำครับพี่น้อง ก็ถือว่าไปทักทายหมู่พวก มีคลิปมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงครับ เดี๋ยวลงของเฮาแล้วก็สิลงต่อครับพี่น้องครับ เดือนนี้หาก็ได้อยู่ประมาณ 6 เหรียญกว่าครับพี่น้องครับ เกือบ 7 เหรียญแล้วเดือนนี้ครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7 แสดงว่ามื้อละเหรียญครับพี่น้อง <laughs> แสดงว่าได้มื้อละเหรียญครับ แสดงว่านี่ถ่ายสี่ห้าคลิปนี่สิได้อยู่ประมาณเหรียญหนึ่งครับ เอาก็ดีกว่าบ่ได้ครับ เอาปกติแล้วถ้าเป็นวงอื่นเนี่ยคลิปหนึ่งนี่ห่วย มันก็คลิปละ 10 เหรียญ 20 เหรียญ มันก็พอเฮ็ดไปเนาะ ว่าได้ป๋าอ้วน สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอีก ไปใช้ได้ลูกออกนะ
หาคนละ
บ่ โอ้ เพิ่นกำลังเบิ่ง
ฟังการเมืองอยู่
การเมืองอยู่ครับ ป๋าอ้วนครับ บ่พลาด มีหยังถามป๋าอ้วนได้ครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าช่วงว่างนึงเนี่ยก็มามอบทิปพิเศษให้ป้าอ้วนครับ ผู้ดูแลอยู่เบื้องหลังกับลูกๆเต้าๆครับ นี่ เอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ ได้การครับเนี่ย อยากเบิ่งอยากฮู้อยู่ผู้ใดสิได้เป็นคนมาอยู่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ครับพี่น้อง จั่งโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับคุณนาย สวัสดีครับ ขออนุญาตลงรูปสวยๆลงเฟซหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะลงเฟซจักรูปเด้อ ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตรูปของคุณนายฟอนรูปหนึ่งเดี๋ยวจะลงเฟซ ฮะ ไม่ใช่ มันมีรูปสวยอยู่เดี๋ยวจะลง เออ โอเค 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 เออ ตอนนี้ทีมงานผู้บริหารกำลังประชุมการประชุมงานนะครับ ตอนนี้ครับ เอา ตามมาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้แผนกเชื่อมก็เชื่อมได้หลายแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย เป้าหมายต่อไปเพิ่นก็สิขุด แล้วก็สิเฮ็ดเสาลงเสาครับ เฮ็ดเสาลงเสา ฮะ เอาคลิปบ่ เอา เดี๋ยวลุงตู่ใกล้สิจบ เดี๋ยวสิลงให้ สวัสดีครับ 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 จวด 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 จวด
ทักทาย ทักทาย
อันส่งรูปมารอมาให้จักรูปสองรูปไปนะ
รอทุกรูป
เอาส่งมาให้จักรูปสองรูปไปนะ เอาอีหลีเลย ส่งมาให้แน่
โอ้ สิไปฝากผู้ใดล่ะ
ว่าสิลงเฟซ แต่สิ
นี่บ่ เกณฑ์มันน่ะ เกณฑ์มองตอกไว้นี่
ครับ ยาว ยาว 24 เมตร
ยาวไปนู่นเลยเข้าใจอยู่
24 เมตร
ยาวไปนู่น ถึงจากนี่ไปนู่น
ครับผม มา ป้าพี่น้อง ขุดหลุมเบิ่งเลยครับนี่ ขุดหลุมเบิ่งเลยพี่น้องครับนี่ มันขุดน้ำยากนะ มันตอกดินนั่นอิฐปูนนะพี่น้องครับ ตอกแล้วมันก็ง่าย ข้างล่างดินมันอ่อนอยู่ครับนี่ เพราะว่าเทลงไปเป็นประมาณ 20 เซนครับพี่น้องครับ มันเห็นจะเจาะยาก
6 4 24 นะ 6 เมตร
หึ
ปูนสีเหลืองด้วย
ใส่ 6 4 24 หม่องไหนเลย
นี่แม่ปูนสีเหลืองเลยว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่ห้าต้น
เอากะหาสี่ช่วงไหม
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่หั่น
สี่
สี่บ่หั่น สี่ช่วงบ่หั่น
เมตรเท่าไหร่ ช่วงละกี่เมตร
6 เมตรกับ 24 พอดี
6 4 24
อันนั้นก็ 6 เมตรกับ 12 ก็พอดี
เออ เพราะว่าเสากลางไม่มี ทั้งหมดมีเสา 12 ต้น
มันมีเสากลาง
ไม่มี
แล้วว่า
ไม่มี มีแค่นี้แหละเสา
โอ้ มันก่อน
อันนั้นเอาไว้เต้น เอาไว้ซ้อม เอาระวังกัน หม่องนี่กับหม่องปลามา ผู้ใดสิแล้วก่อนกันครับ หม่องนี่เขาให้เวลา 15 มื้อได้หม่องนี่ ของปลาจักมื้อ
อย่าว่า
เอา
2 เดือนพุ่นเนาะ
อันนี้เขาบอกแล้ว 15 มื้อแล้วเขาว่า
เอาเป็นเสาขึ้นใช่ไหม
<laughs>
เขาเอาเสามาตั้ง เอาคานขึ้นตั้งไว้ตัวนั้น
เออ เบิ่งของปลามาสิจักมื้อครับ 2 เดือนครับ ป้า เอา กับบรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้กับผู้ใหญ่บ้านสายจวดกำลังพาคุณนายแม่ย่างเลาะอยู่ครับ กำลังเบิ่งบรรยากาศ เฮ็ดคลิปให้คุณนายแม่อยู่ ดีใจหลายนะครับ ดีใจหลายนะครับ เพราะว่านายแม่ออกมาเล่นนำเนี่ย แม่มาหานะคือลูกๆดีใจนะครับพี่น้องครับเนี่ย เอา จวดจาดฟัดบึ้ม ทางพี่เฮ็ดหยังกินน้อ ทางพี่นี่ แจ่วฮ้อนอีกแล้วบ่เนี่ย อาจารย์ซ้อก็เข้ามาเขียนบทแล้ว อาจารย์ซ้อครับ แม่ครัวทำอะไรกินวันนี้แม่ครัว แม่ครัวหัวเห็ด อาจารย์โต้ ไลฟ์สดเลยแม่ มื้อนี้บ่เป็นพระเอกหมอลำบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ไลฟ์สดเป็นพระเอกหมอลำบ่มื้อนี้
ไลฟ์อยู่เด้อพ่อครับ
ไลฟ์อยู่บ่ ไลฟ์อยู่ไสล่ะ เมื่อคืนเห็นไลฟ์อยู่ไส
อยู่นี่แหละครับ
อยู่นี่บ่
ครับ
เออ
สวัสดีพี่น้อง
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ครับ เจ้าเอาผ้านี่กั้นไว้
เออ เข้าใจเฮ็ดเลยเนาะ
เฮ็ดไปเถอะ
พระเอกโต้ พระเอกออกได้การครับ
พอได้ม่วน เฮ็ดไปเพราะว่าให้ช่องเงียบ
เออ แม่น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 
พี่น้องมีพอได้เบิ่ง
พอได้หัว พอได้เบิ่งเนาะ
พอได้ยิ้มเขาอยู่เด้พ่อ
เออ แม่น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 
ไม่ใส่แล้วพ่อ ส่งหมูกระทะติ
ฮะ
ไม่ส่งหมูกระทะติ
บ่นะ พาคุณนายแม่ออกมา
โอ้
เยี่ยมลูก
ว่ามาส่งหมูกระทะ
ไปแล้วบ่ เจ้าไปหวัดดีคุณนายแม่แล้วบ่ เพิ่นก็ถามหาหวัดดีเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นคุยกันแล้วกันครับ
บ่ เอา โอเค โอเคครับ
ครับผม
จวดๆ ครับผม กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้ซอก
ไม่ คลิปเท่าใดล่ะ ที่ยังอยู่บัดมือมื้อนี้
มื้อนี้สี่คลิปไปได้มื้อนี้ คลิปที่สี่แล้ว เสียออกจากคลิปแล้ว
ครึ่งสอง
ว้าย ลุงตู่แซงแล้วมื้อนี้
คลิปที่สามก็จะกี่ลง
เออ มื้อนี้ชนะเสี่ยออกเด้อมื้อนี้ <laughs> ชนะเสี่ยออกเด้อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ลุงตู่สี่คลิปแล้วครับ เสี่ยออกหาก็ได้สองคลิป จวดๆ จัดๆ โอ้ น้องเล็กใต้มีหยังกินเนาะ น้องโม น้องเมย์ หนูนาพาโชค เอ้า น้องนีน่าไม่ได้มาด้วยป่ะ สวัสดีน้องเล็กต้า สวัสดีน้องโม สวัสดีน้องหนูนา โอ้ อันนี้กับข้าวอะไรเนี่ย กับข้าวเช้าหรือกับข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า เช้าเที่ยงเย็นรวมกัน
ป้าพี่น้องครับ สามเวลาสามคาบ รวมในคาบเดียวเลยครับนี่ จวดจาดฟาดบึ้มอีหลีครับพี่น้องนี่ น้องนีน่าว่าไงน้องนีน่า
น้องนีน่ายังไม่เลิกเรียน
ยังไม่เลิกเรียนอยู่ เออ เอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อครับ กับบรรยากาศตอนแรกๆ ครับ เบิ่งแล้วมาแล้วอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับ กับช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด JO1 Official นะครับพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ จวดๆ ครับ